สวัสดีค่ะ จริงหรือไม่นะคะที่ Apple Watch Series 6 เนี่ยสามารถ วินิจฉัยการติดเชื้อโควิดเบื้องต้นได้นะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ในตัว Apple Watch Series 6 เนี่ยนะคะ จะมีแอปตัวหนึ่งนะคะ เพิ่มขึ้นมาที่แตกต่างจาก Apple Watch ตัวก่อนๆนะคะ นั่นก็คือ Blood Oxygen การวัด ระดับออกซิเจนในเลือดนั่นเองนะคะ ซึ่งการวัดระดับออกซิเจนในเลือดนั้น สามารถวินิจฉัยการติดเชื้อโควิดได้อย่างไรนะคะ มาฟังกันเลยนะคะ อันนี้ใหม่ขออ่านจากอินเทอร์เน็ตโดยตรงเลยนะกันนะคะ เพื่อป้องกันข้อมูลที่ผิดพลาดนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ใหม่เจอมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวขออ่านเลยแล้วกันนะคะ ตามข้อมูลทางการแพทย์นะคะ ภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำเกิดขึ้น ได้จากหลายสาเหตุ โรคที่ส่งผลให้ระดับออกซิเจนในเลือดต่ำ เช่น โรคปอด โรคหัวใจ โรคอ้วน รวมถึงคนที่สูบบุหรี่จัด และโควิด-19 นะคะ ก็เป็นไวรัสที่ส่งผลถึงระบบทางเดินหายใจ สามารถทำให้ผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนอย่าง ปอดบวมหรือปอดอักเสบ มีอาการ ทางร่างกาย เช่น หอบ เหนื่อยง่าย หายใจเร็ว นั่นหมายความว่า covid-19 ทำให้ระดับออกซิเจนในเลือด ลดลงได้เช่นกัน แต่ปัจจุบันมีผู้ป่วยหลายคนที่กว่าจะรู้ตัวว่าติดเชื้อ ก็เข้าขั้นวิกฤต คือระดับออกซิเจนในเลือดมีน้อย แต่อาการทางกายกลับไม่มีอะไรผิดปกติ อาการนี้เรียกว่าภาวะ Happy Hypoxia หรือ Silent Hypoxia นะคะ เป็นภาวะที่เชื้อไวรัสเข้าไปรบกวนระบบประสาททำให้สมองไม่สามารถรับรู้ได้ว่าระดับออกซิเจนในเลือดน้อยลง ผู้ป่วยจึงไม่มีอาการทางกายให้เห็นทั้งๆที่ระบบภายในมีความผิดปกติ กว่าจะรู้ตัวก็รักษาได้ยากขึ้น อาการทรุดเร็ว และผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่สามารถ แสดงอาการนี้ก็สามารถแพร่เชื้อต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวอีกด้วย ซึ่งด้วยภาวะ Happy Hypoxia นี้เครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือดจึงช่วยวินิจฉัยการติดเชื้อโควิด-19 ได้ในเบื้องต้นนะคะ เรียกว่าช่วยให้ผู้ป่วยรู้ตัวทันนะคะ จากข้อมูลดังกล่าวนะคะ ซึ่ง ในตัว Apple Watch เนี่ยมี แอปตัวนี้นะคะ คือตัว Blood Oxygen ทำให้สามารถที่จะ บอกการติดเชื้อเบื้องต้นได้ งั้นเรามาดูกันแล้วกันนะคะว่า ตัว Apple Watch เนี่ยทำงานยังไงที่จะวัดระดับออกซิเจนนะคะ คลิกไปที่ปุ่ม Cloud นะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนไปหาสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิก โอเค ก็กดปุ่ม Start ในขณะที่ทำการวัดนะคะ ก็ให้นั่งนิ่งๆนะคะ แล้วก็ให้ ตัวเรือนเนี่ยแนบชิดกับข้อมือของเรานะคะ ก็รอ 15 วินาที เราก็จะรู้ผล ได้ 98% ค่ะ เดี๋ยวมาอ่านค่าระดับออกซิเจนในเลือดกันนะคะ ปริมาณความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดถ้าให้ดีที่สุดควรอยู่ใน ระดับที่ 95% ขึ้นไปนั้นนะคะ นั่นหมายความว่าทุกอย่างปกติดี แต่ถ้าวัดค่าออกซิเจนในเลือดออกมาได้ระหว่าง 90 ถึง 94% หมายถึงอาจมีบางอย่างผิดปกติ หากวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้ออกมาน้อยกว่า 90% หมายถึงคุณมีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจหาความผิดปกติอื่นๆทันทีนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตอนที่เราวัดระดับ ออกซิเจนในเลือดจากนาฬิกาเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าค่าอยู่ที่ต่ำกว่า 90% เนี่ย ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ทันที นั่นอาจจะ เราอาจจะมีอาการแทรกซ้อนอยู่แต่เราอาจจะไม่รู้นะคะ โอเค หมายคิดว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มี Apple Watch Series 6 อยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวช่วยวินิจฉัยโควิดเบื้องต้น ซึ่งตอนนี้ใหม่ก็ใช้อยู่เหมือนวัดระดับออกซิเจนในเลือดทุกวันนะคะ ทุกๆตอนเช้าตอนตื่นนอนมานะคะ หรือว่าในวันที่เราไปในที่ เราคิดว่าเสี่ยงแล้วเราไม่ได้ไปตรวจเชื้อนะคะ ก็สามารถใช้ Apple Watch ตัวนี้ตรวจได้นะคะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ